สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ไทเลยในต่างแดนจ้า นานาจ้า นาเห็นเห็ดมันปูพี่น้อง เขายังบ่ใหญ่แม่พี่น้อง คงก็ขึ้น ว้าย แน่นไปหมดเลยค่ะ นี่ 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 อุ้ย มีฮอยคนเก็บไปแล้ว มันยังน้อยอยู่ อุ๊ย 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 มีอีกไหมเนี่ย I want to show you something. เอา เอา ไม่ย่างง่ายๆ ก็บ่ย่าง เอา โอ้ยแม่
Oj, med.
<laughs> โอ้ยแม่
I show you something too.
อุ้ย little. But someone pick before too.
Yeah, very small.
You try to go down and look around it. I pick. Yeah. เก็บ เก็บ เก็บก่อนจ้าพี่น้อง อันเพิ่น คนที่เพิ่นมาเก็บนะ เพิ่นน่าจะมาเก็บหลายมื้อแล้วจ้ะ เพราะว่าเห็ดเริ่มใหญ่ขึ้นได้แล้ว เห็ดคนละอันนี้กันแล้ว อุ้ย ถ้ามันเข้าใหญ่นะเนาะจ้ะ ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิด ต้องเหยียบไปตรงไหนเนี่ย มันถึงจะไม่เหยียบเห็ด ขึ้นเต็มไปหมดนะพี่น้อง ไซส์นี้ได้อยู่ นี่ อันนี้ได้ โอ้ย เหลือ เห็นแต่ขาเพิ่นที่ไม่ให้เบิ่งเนาะจ้า อื้อหือ ยังมีคนลงมาตรงนี้เนาะ ช่วงนี้คนหาเห็ดหลาย คนเริ่มออกหาเห็ดเยอะ เฮ้ย เห็ดเหลืองค่ะทุกคน นี่ จุดนี้กำลังขึ้นจ้ะ นี่ โอ้ยฝนตกแห้งๆพี่น้อง นาไทย ถ่ายคลิปลำบากมากเลยเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี้โทรศัพท์โดนฝนจ้ะ แล้ว น้ำเข้า เมื่อวานก็ฝนตกหนัก เนี่ย เริ่มมีน้ำติดหน้าจออีกแล้วนี่ ติดหน้ากล้องอีกแล้ว มือก็เปื้อน โอ๊ยเดี๋ยวนะ เช็ดก่อน จุดนี้นาเคยมาเก็บค่ะปีที่แล้วนะ แต่ว่า มันคนละเดือนกันเนาะอันนั้นมันเป็นช่วงที่เขาล่าสัตว์ เดือนนี้เลยมาเดาๆดู ยังเล็กอยู่เลย โอ้ยเห็ดกับเปื้อนเปื้อนเลยจ้ะฝนตกอ่ะ พี่น้อง เขาอยู่ใต้หญ้า นี่ นาไม่กล้าดึงแรงนะ ปากกาอัน จับงัดแหงเพราะว่า เขาเปราะค่ะ ยิ่งโดนฝน เอาคลุมเข้าไว้เหมือนเดิม เห็ดไข่น่าจะเอาเห็ดไข่ด้วยนะคะ นั่นนะแฟนนาก็จะจมอีก บอย แกไม่อยากให้เอาเห็ดอย่างอื่นปน แกอยากให้เก็บแต่เห็ดเหลืองอย่างเดียว ก็มันสวยอะ หน่าย่างมาละ โดนเติบแล้วพี่น้องบุพอเห็ดน้องกระเช่นเห็ดผึ้งดอกแรกของวันค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกแรก ของวันนี้ โอ้ยย่างมา โดนเติบแล้วพี่น้องบ่พอเห็ดอีกอยู่ คือบ่ออกว่า กว่าจะหาเจอเนาะป่าเห็ดเนี่ย นี่ค่ะ ของก็ได้เห็ดชุดเดียว มันไม่ใช่หาง่ายๆเด้อหาป่าเห็ดน่ะ อันนี้เห็ดผึ้งอีกหนึ่งดอก ไม่รู้ว่าเท่าหรือยังจ้ะ โอ้ยเป็นเห็ดผึ้งขม งั้นเอาขาลายนี่ เอาหมวกส้มเอาหมวกส้มค่ะทุกคน มีหมวกส้มอยู่ตรงนี้ นี่ อ่อนอยู่จ้ะเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดอะไรคะทุกคน เห็ดผึ้งอะไรเนาะนี่ เห็ดผึ้งเก่าลัดตัวนี้ เออใช่ค่ะ อันนี้เอาได้ไหม อ๋อ ได้อยู่ มั้ง <laughs> ฝรั่งเห่าหายไปทางไหนแล้วเนาะ ว่าได้เห็นเขาเสี่ยงเลยจ้ะ ไม่รู้หายไปไหน ย่างเข้าไปป่าเกือบ2 ชั่วโมงค่ะทุกคนชั่วโมงกว่าๆได้เห็ดกลุ่มเดียวโอ้ย นากำลังจะออกจากป่าค่ะตอนนี้ เดี๋ยวมาเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวาน2 ดอก นี่ค่ะ1 ดอก เห็ดป่านี้อย่างบ่ออกไหมพี่น้อง ปกติเห็ดผึ้งปีที่แล้วนาก็เห็นซากเขาเยอะ นี่ยังออกไม่เยอะเหมือนกัน โอ้ย ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ เดี๋ยวตัดขาดูค่ะ ตอนนี้นาย้ายป่ามาอีกป่าหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ป่านั้นไม่ได้เห็ดเลยอันนี้มาเจอ เห็ดแม่มดค่ะเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ นี่ สวยอะ สวยอ่อนดี อันนั้นก็เป็น ไอ้ ดอกแก่เขาค่ะแก่แล้ว แล้วก็มีเห็ดผึ้งขาลายแก่ ป่านี้เขาจะมีเห็ด ผึ้งเลือด นาเคยมาเก็บเอา2 ครั้งละ แต่ว่าได้ทีละดอก โอเคโทรศัพท์ค่อนข้างมีปัญหากับฝน ฝนตกแล้วมีไอน้ำค่ะทุกคน นาว่านามาเจอเห็ดอีกนะเนี่ย นี่ค่ะโอ้ยเห็ดผึ้งเลือด นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยงาม แบ่งข้างนี้ดีกว่า นู่นค่ะอีก2 ดอก อุ้ยมีเห็ดมันปูด้วย อุ้ย3 ดอก3 ดอกค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ นาขอถ่ายรูปหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะทุกคน เอาดอกนี้ก่อนเลย นี่ นี่ น่าจะไม่ขูดขาเขาเยอะดีกว่าเพราะว่า พอตัดขาเขาแล้วเขาจะเปลี่ยนสีเป็นค้ำๆอย่างเงี้ย จะตัดแค่ตรงโคนๆออก ตรงที่เปื้อนหน่อย อีกหนึ่งดอก อีกไหม รอบนี้ได้หลายดอก นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เห็ดมันปู เพิ่งจะขึ้น3 ดอก ไปจ้าไปหาเห็ด ต่อค่ะทุกคน ก็มาเจอคู่แฝด เห็ดผึ้งเลือดนะคะทุกคน นี่ ตัวนี้กินไม่ได้ค่ะเขาเป็นคู่แฝดค่ะ อันตรายค่ะตัวนี้กินไม่ได้นี่มี2 ดอก นี่ค่ะ ใต้ดอกก็จะเป็นสี เหลืองงี้ค่ะแล้วก็ขาแดงๆเนี่ย กินไม่ได้แต่เห็ดผึ้งเลือดเนี่ยใต้ดอกก็จะเป็นสีแดงๆขาแดงใต้หมวกแดง น้ำปีนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะ โอ้โหปีที่แล้วนามานะน้ำไม่มีอย่างนี้นะ ดูปีนี้ น้ำไหลแรงด้วย นู่นค่ะ แล้วมีเห็ดผึ้งรอเราอยู่ค่ะทุกคน ไปดูว่าน้องแก่ไหม เดี๋ยวนาขอเดินดีๆก่อน เฮ้ยอย่า น่าจะแก่แล้วค่ะทุกคน เอาไปได้แล้วจ้าเจ้าของก็เฝ้าอยู่ด้วยจ้า มีเจ้าของด้วยแน่ ไปค่ะ ที่รักมาแล้วมาแล้ว I see that I see that ว้าว ว้าวพี่น้องเห็ดมันปูจ้า เหลืองเลย อุ้ยแม่แม่แม่นู่นอีก นู่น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  นู่นค่ะตรงนู้นอีก เย้ตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าวโอ้ยแม่ โอ้ยแม่ นู่นโม นู่น yes โอ้ย โอ้ยกล้องน้ำมัว เป็นไอน้ำเข้าข้างในค่ะทุกคน ขอโทษเดี๋ยวจ้า น่ามีรอยคนมาเก็บเหมือนกันนะแต่ว่ามันนานแล้วตั้งแต่เขาเล็กๆเลย ดูทรงแล้วแต่นาชอบเอาขาเขานะคะทุกคน ขาเขาก็นาก็เอานะมันอร่อย นะเอาไปผัดรวมๆกัน ทำซอสทำอะไรอย่างเงี้ยนาก็ชอบ เดี๋ยวเราไปเอากลุ่มข้างหลังนั่นค่ะ Still small. เอาพวกนี้เอาไว้ก่อน บ่เห็นพี่น้องเมื่อกี้ Nana เดินข้ามไปตรงนู้นค่ะ เดินข้ามไปเฉยเลย วันนี้กำลังเลี้ยวกลับลงมา ว้าย เต็มเลยค่ะทุกคน วาดยางข้ามไปได้จังเลยพี่น้องนานแล้วเงิดเจ้าของให้ อุ้ยเงิดตัวเอง เอ้า ฝรั่งเห็นยังจังสั้น
Mm.
ว้าย
Relax.
You relax. โอ้ย เป็นไปได้จังได้ยางข้ามเห็ดเนี่ย โอ้โห เงิดเจ้าของ
Very small.
You have too much. ญาติกำลังเก็บกันนะก็ได้สิได้หลายกว่ากัน นี่ you should have นะ นี่ I have one more. Easy. นี่เหรอเอาดอกเล็กครับ เอาตรงนี้สิโอ้นี่ ดอกน้อยๆหลายๆพี่น้องต้องทยอยเอาจ้ะ แบ่งเอา เต็มกระตาบ่เนาะมื้อนี้เมื่อวานนี้ ได้ส่องกระตาพุ่นเด้อ มันๆคือเมื่อวานนี้เด้อฝนบ่ตกแล้วมื้อนี้ ฟ้าเป็นใจฟ้าเปิด ฟ้าเปิดให้เราแล้ว โอ้
For you.
Thank you.
I only break.
We should go up here I think. But if not have, we go down. Come again to there. But I want to look up where because they be same hint.
ทุกคนนามาเจอ เห็ดแครอทค่ะเยอะมากเลยทุกคน แล้ว อยู่ในที่ลึกลับมากเลยนะเนี่ย นู่นใช่หมดเลยค่ะ เห็ดแครอท เห็ดแครอทค่ะเห็ดแครอท แต่นาไม่เก็บนะ นาไม่เคยกิน อุ้ย นี่มีเห็ดผึ้งเน่าสองดอก โอ้ยแจ็คพอตแตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โหเสียดายโทรศัพท์หนัก อันนั้นเบิร์ดจ้าแบตเตอรี่หมดนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน นู่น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 ไปนี่ไปนี่หลบอยู่ในป่านี่ก็มี ก็นี่ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมที่รัก Can see more? เก็บกันเลยค่ะทุกคน เราโชคดีจังเลยเนี่ย เราเดินมาหาป่าเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆค่ะ เข้ามาป่าที่ไม่เคยเข้ามาค่ะเนี่ย เราก็เลยเจอแจ็คพอตค่ะทุกคน เมื่อวานก็เจอแจ็คพอตไปกลุ่มหนึ่ง ใหญ่กว่านี้อีกมั้ง <laughs> ดีจังเลยดีจังเลย อ่ะ take in your bucket ที่รัก คุณผู้ชายเราก็ได้เยอะนะคะ นะ ใช้โทรศัพท์แฟนถ่ายนะคะทุกคน ไม่มีขาตั้งกล้อง ก็เลยใช้มือ ข้างหนึ่ง เก็บ ข้างหนึ่งถือกล้อง เอา ถ่ายรูปฝรั่งเก็บเห็ด เป็นห้องเสียงลงโอ้โอ้โอ้ <laughs> We keep it too small. ในห้องห้ามเพิ่นไว้ย่านเพิ่นเก็บก่อน
<clears throat> Flower for you today.
Oh, thank you. Say again.
<clears throat> Flower for you ที่รัก
Thank you ที่รัก ป๊าด นาว่าเราต้องเจออีกแน่ๆเลยอะ เดินไปข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าเราเจออันนี้เป็นกลุ่มที่สองแล้วค่ะทุกคนที่เราเดินมาตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เราเดินมาอันนี้เป็นกลุ่มที่สอง แล้วตรงนี้เป็นน้ำตกค่ะทุกคน นี่ เป็นน้ำตกสวยมาก เขาอยู่ใกล้แม่น้ำไงเขาก็เลย ไอ้นี่ มันนี่แจ็คพอตแตกของแจ็คพอตแตกเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดูนี่ค่ะผลงาน เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ อันนี้เห็ดมันปู มีเห็ด ไอขาลายปนแค่ดอกเดียวนะคะ อันนี้คือมันปูหมดเลย ส่วนอันนี้ยังมีมันปูอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็มีมันปูอยู่ข้างล่างนิดนึงค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เห็ดมันปูกับเห็ดผึ้งค่ะทุกคน โอ้ย ย่างขึ้นมาเต็มสองข้างทางพี่น้อง ได้แล่นขึ้นไปเอาตะกร้ามาใส่ โอ้ วันนี้นะก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะหมดแรงเดินแล้วน้ำก็หมดอาหารก็หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยไหม Hello.
Good job.
Good job. We find many, many today.
Yeah.
Okay.
Many kantarell, many stenssopp.
Okay, we go to home.
Let's go home.
Next go home. Okay. นากับแฟนไปก่อนนะคะทุกคน ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้นาไปก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะผลงาน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คุ้มค่ามากกับการเดินป่าวันนี้ เข้าป่า ตั้งแต่ 11:30 ออกจากป่ามาทุ่ม 20ค่ะทุกคน เดินหาป่าย่างหาป่าค้นหาป่าเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เรายังไม่รู้ป่าเลยเราต้องเดินหา วันนี้ เก็บแบบจุกๆเลยจ้า นู่นนี่อีกเห็ดเหลือง เดินจนล่าจนลากสองมือแล้วจ้ากับคุณสามี สามีจนหน้า รองเท้า แกนะมันเป็นยังไงไม่รู้ไอ้ ตรงส้นน่ะ จนหนังถลอกเลยค่ะทุกคน เดิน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 หากัน ในที่สุด ผลงานวันนี้จ้า